เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าเห็นสุนัขกำลังเลียหน้าเลียมือคุณทำนายว่าช่วงนี้คุณจะมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆช่วงนี้อาจมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจอยู่บ้างแต่มันก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่กวนใจเท่านั้นชีวิตตอนนี้อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในการได้พบเจอสิ่งใหม่ๆความรักคนโสดที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ระวังอย่าลิแอบคิดที่จะไปมีใครเพราะมันอาจจะสร้างปัญหาและความวุ่นวายตามมาแบบไม่หยุดหย่อนระวังรักจะพังเอาง่ายๆส่วนคนมีคู่รักกันเอาใจใส่และดูแลกันได้เป็นอย่างดีไม่มีอะไรให้ต้องหนักใจต่างคนต่างสรรหาวิธีการและการเติมเต็มความรักให้กับคู่ของตนอยู่ตลอดนับว่าเป็นเรื่องที่น่าอิจฉามากๆการเงินด้านการเงินถือว่าดีมีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคและลาภลอยแบบฟลุกๆที่กำลังเข้ามาแต่ต้องระมัดระวังอย่าไว้ใจใครในเรื่องของเงินเงินทองทองเป็นอันขาดส่วนด้านการงานถือว่าราบรื่นดีไม่มีอะไรติดขัดคุณจะมีผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์ค้ำชูส่วนใครทำงานราชการก็ทำไปได้เรื่อยๆไม่มีอะไรโดดเด่นมากนักเลขมงคลให้โชค 314147 และ 89
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ